สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งครับ ผมนายกสมาคมน้ำพริกไข่ต้มแห่งประเทศไทย จังหวัดชัยนาท คลิปนี้จะมาบอกว่ากินไข่ต้ม ยังไงถึงไม่เบื่อ ยางมะตูมหรือไม่ก็ ให้มันเหลวๆแบบนี้ครับ ก็เรียกว่ายางมะตูมได้ไหมครับแบบนี้ เกินยางมะตูมไปหน่อย แต่ก็แบบนี้อร่อยครับมันจะลื่นคอครับ ถ้าคุณต้มสุกเลยอ่ะ มันจะแห้งครับ ทีนี้ ต้มไข่ให้เป็นแบบนี้ ผมมีคลิปอยู่แต่ถ้าใครทำ ไม่ได้ มันยุ่งยาก ก็ มีหม้อ หม้อทำไข่ลวกอยู่ครับใน TikTok Shop ของช่องผมก็มีอยู่เข้าไปดูกันได้ครับ ผมจะเอาลิงก์มาแปะ ผมเคยเอาแปะแล้วโดนลบลิงก์ออก เพราะว่าประมาณ เนื้อหาไม่ตรงกับลิงก์สินค้า เหมือนประมาณว่าผมไม่มีหม้อ ผมไม่มีหม้อทำไข่ลวกตัวนี้ มาดูว่ารีวิวอะไรประมาณนี้มีแต่พวกไข่ต้มกับน้ำพริก เขาก็เลยลบลบลิงก์ผมออกครับ จะขอสินค้าตัวอย่างก็ไม่มีครับ วันนี้ผมมากินสามสามฟองครับเขาบอกสามใบไม่ได้มี มีบางเม้นบอกที่บ้านผมเรียกฟอง ผมก็เรียกไม่ถูกครับเรียกไป น้ำหนักล่าสุดยังไม่ได้ชั่งครับ แต่ยังกินอยู่ กินอาหาร แบบนี้ น้ำพริก ไข่ต้มผักต้ม ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งนะ หรือไม่เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนเนี่ยแต่คือผมกินแบบนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ อาหารอื่น เป็นบางวันแต่น้อยวันมาก แล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะ ไม่ใช่ดิ ลืมไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออใช่ผมกินแบบนี้ประมาณ บอกผิด ผมกินอาหารไข่ต้มเนี่ยน้ำพริกไข่ต้มเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นบางวันที่ ที่จะกิน อย่างอื่น ก๋วยเตี๋ยวบ้าง อ๋อ ก๋วยเตี๋ยว ปลาดุก ก๋วยเตี๋ยวปลาดุกผัดกะเพราก็กินบ้าง แต่ ไม่เยอะ จะกินก็ เดือนหนึ่งจะกินสักครั้งหรือสองครั้ง หรือไม่ก็กินคำสองคำ แต่นี่เลยหลักๆเลย หลักๆเลยพริกไข่ต้มครับ กลางวันบางวันก็ ปลาดุกย่างสลับกัน อาจจะกินน้ำพริกไข่ต้ม สองสามวัน ปลาดุกบ้างวันหนึ่ง หรือสองวันอะไรประมาณนี้ครับ นึกออกแล้ว น้ำพริกไข่ต้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าเปอร์เซ็นต์เป็น น้ำพริกผักต้มปลาดุกย่าง อีกห้าเปอร์เซ็นต์คือ อาหาร ทั่วไปตามใจปาก มันนึกออกตอนท้ายเนี่ย เขาบอกว่าเวลาจะพูดจะอะไรอัดคลิปเนี่ย ต้องให้จดไว้ ไม่ได้จดครับ เลยจำสับสน เดี๋ยวครบสี่เดือนผมจะชั่งน้ำหนัก สิ้นเดือนมีนาเนี่ยครับ สี่เดือน แล้วจะชั่งน้ำหนักครับ เดี๋ยวเอามาลงให้ทุกคนดูครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ